จำได้ไหมใครเอ่ยแชร์ว่อนภาพนักร้องสาวคนดังก่อนเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ชาวเน็ตเผยภาพสมัยก่อนเดบิวต์ของน้องหนาหรือสาววินเทอร์สมาชิกคนสวยแห่งวง เอสปา เกิร์ลกรุ๊ปมาแรงแห่ง เอส เอ็ม Entertainment ซึ่งไม่ว่าตอนนี้หรือว่าตอนไหนสาวน้อยคนนี้ก็สวยเป๊ะไม่เปลี่ยนวินเทอร์หรือคิมมินจอง เกิดในปี สองพันหนึ่ง ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี มีรายงานว่าก่อนเดบิวต์เธอเด็กฝึกหัดของ เอส เอ็ม มาอย่างน้อย สาม ปี สำหรับวง เอสปา เป็นเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้ที่สังกัดค่าย เอส เอ็ม Entertainment ประกอบด้วยสมาชิก สี่ คน คือ คาริน่า จีเซล วินเทอร์ และหนิงหนิง เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน คศสองพันยี่สิบ พร้อมกับซิงเกิล Black Mamba ผลงานอื่นๆ เช่น Forever Next Level ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม